อืมอืมอืม อืม ขอบ้างไว้แล้วกัน <laughs> ขอโอ้โห อืมแค่โปรไฟล์ก็กินขาดแล้ว นี่แค่โปรไฟล์นะถ้าเกิดส่องข้างในเนี่ยโอ้โห เจ็ดห้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์เก้า คลิป วิแรงแกน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ ชื่อปลายฟ้าเลยเหรอหรือแค่ชื่อในเกมอะ
ชื่อปลายฟ้าครับ
<coughs> ปลายฟ้าเสียงน่ารักจังเลยอะ
อย่าขำดิ
เอ้าทำไมอะเราคุยกับคนแบบเสียงน่ารักเราก็จะเขินๆอย่างนี้แหละก็เลยแบบขำไง แล้วปลายฟ้าอายุเท่าไหร่เหรอครับ
อายุยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามเหรอเฮ้ย
ใช่
เอ่อเราเราเราเป็นน้องอ่ะพอดีอยากมีแฟนเป็นรุ่นพี่
นี่
<laughs> แล้วปลายฟ้าไม่อยากมีแฟนเป็นรุ่นน้องเหรอครับ เร็วไปปะวะ
ก็ชอบ ก็ชอบรุ่นน้องอยู่นะ
<coughs> อ๋อชอบรุ่นน้องเหมือนกันเหรอถึงไม่เด็กแต่ก็รุ่นน้องแล้วกัน <laughs> ปลายฟ้า
ครับ
สรุปพี่มีแฟนยังอ่ะ
ยังไม่มีครับ
อ๋อ แล้วแล้วปลายฟ้านอนตอนไหนเหรอครับ
ไม่รู้ปกติก็นอนตอนเช้า
อุ้ยนอนเช้าเลยเหรอ
ใช่นอนเช้าตลอด
อืม ไม่เป็นไรถ้าเกิดปลายฟ้านอนเช้าเราก็จะนอนเช้าเหมือนกัน <coughs> ใช่จะดึกจะเช้าแค่ไหนแล้วก็แล้วก็นอนพร้อมปลายฟ้าได้เสมอแหละ
จะอยู่ด้วยเหรอ
เออแล้วแล้วปลายฟ้าปลายฟ้าทำไมต้องตั้งชื่อว่าปลายฟ้ามูมิอ่ะมีที่มาไหม
ไม่รู้
หรือว่าคิดไม่ออกแล้วใส่มูมิไปเลยเหรอ
คิดไม่ออกไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรเพราะว่าแบบว่าแคนเขายุบไปก็เลยแบบเออไม่มีชื่อตั้งอย่างเงี้ยก็เลย เห็นเขาตั้งกันก็เลยอยากตั้งบ้าง
อ๋อแล้วไม่ลองตั้งแบบปลายฟ้าแฟนเนม <coughs> เจ็บคอไม่มีอะไร อ่าปลายฟ้ามีแบบสเปคผู้ชายที่แบบอยู่ในแบบในความคิดเราเปล่า
ชอบผู้ชายสูงชอบผู้ชายหุ่นหมี
อุ้ย <coughs> เดี๋ยวตกพุงดูก่อน
เอ้าเมื่อกี้ได้ยินเสียงกีตาร์เล่นกีตาร์ด้วยเหรอ
<coughs> ใช่ขาวพอจะเอ้ยเดี๋ยวเราลองลองฟังฟังเราเราร้องเพลง <coughs> ทำไมต้องกระตุกทำไมต้องทำไมต้องปักพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> อะไรวะเนี่ยเออนั่นนั่นแหละฟังฟังฟังผมร้องเพลงไหมครับ
ฟังครับเล่นกีตาร์นี่สเปคเลยนะจริงๆชอบผู้ชายแบบร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วยโคตรเท่เลย
ใช่ เฮ้ยบ้าเอ้ยพรหมลิขิตหรืออะไรเนี่ยทำไมมันตรงกันจังเลย
เลยนะผมลิขิต
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะร้องเพลงให้ฟังละกันนะก่อนที่ไฟพี่ไฟฟ้าแบบจะไปนอนอะไรแบบเนี้ยถึงจะยังไม่นอนก็เถอะโอเคนะ
โอเคได้ครับ
โอเคครับ เอ่มพี่ปลายฟ้าครับ
ครับ
ก่อนร้องเพลงเอ่อผมขออะไรได้ไหมครับแบบขอเฟซได้ไหม
ได้ครับ
เฮ้ยไม่ต้องร้องเพลงก็ได้แล้วอะ ถ้าเกิด
แป๊บนะ
โอเคครับ
A few moments later.
ปลายฟ้า
มี TikTok ด้วยนะ
มี TikTok ด้วยเหรอ
ใช่
เอ้ยเอ้ยงั้นงั้นงั้นเดี๋ยวผมเดี๋ยวขอไปส่องส่องเฟซก่อนแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ
Two thousand years later.
โอ้ยโอ้โห โอ้โห อื้อหือแค่โปรไฟล์ก็กินขาดแล้ว นี่แค่โปรไฟล์นะถ้าเกิดส่องข้างในเนี่ยโอ้โห
เกินไปเปล่า
เป็นขนาดนี้แล้ว TikTok จะขนาดไหนวะเนี่ยมาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคมา <coughs> พี่ปลายฟ้าครับ
ครับ
ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางและทุกแห่งหน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น ว่ามีดาวอยู่ดวงหนึ่งเชิดฉายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรานั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ตัวฉัน ไม่เคยจะไปไหน แค่คอยเธอมองขึ้นไปบนฟ้า มองไปที่ดาวของเรา <coughs> เป็นไง
อ้าว รู้ได้ไงอ่ะว่าชอบเพลงนี้อ่ะ
เฮ้ยใช่เหรอ
จริงเปิดฟังวันละยี่สิบรอบอ่ะ
จริงจังปะเนี่ย
จังอันนี้จริงเลย
เออ TikTok TikTok ขอ TikTok ได้ไหม
โอเคครับได้ส่งมาแล้ว
ปลายฟ้า <coughs> แล้วพี่ปลายฟ้ามีเพลงอีกสักเพลงป่ะครับแบบที่อยากฟังอ่ะเป็นพิเศษอ่ะ
ชอบเพลงฟีโรโมน
ว้ายตายแล้ว <laughs> ร้องไงวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเพลงให้ละกันโอเคไหม
ได้ครับ
อืม เฮ้ยทำไมมือมันสั่นนะ
มือสั่นแล้วใจสั่นเปล่า
ทั้งใจทั้งมือเลยตอนเนี้ย อ่า
เพลงนี้อ่ะเพลงพิง
พิงเหรอ เฮ้ยลองลองดูก่อนเผื่อได้ถ้าไม่ได้ก็ก็พอ
ใช่
มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ อ้าวผิดคอร์ด <laughs> โอ้จบแล้ว เอาเพลงอื่นแล้วกันมันยากกันจับคอร์ดยากอืม คิดไม่ออกแป๊บนึง เออเขาเรียกว่าเพลงอะไรวะ อืม
A few moments later.
อืมไม่กล้าบอกชัดไม่กล้าบอกชัด พี่ปลายฟ้าไม่ไม่รีบใช่ไหมครับ
ไม่
<coughs> ทำไมรีบไปไหนอะ มาที่ห้องผมเออไม่เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ช่างมันเถอะมาฟังเพลงดีกว่า <coughs> ก็ได้แต่คิดแล้วฝันมันนาน อยากจะกระซิบข้างหูด้วยคำคำหนึ่ง แต่ไม่เคยทำสักที ก็ได้แต่คิดไม่กล้าทำจริง กลัวเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า ได้แต่เก็บไว้ในใจ กลัวเธอจะไม่ซึ้งถึงคำคำนั้น กลัวจะไม่เป็นดังฝันต้องเสียน้ำตา ได้แต่ถอนใจ เก็บเอาไว้ไม่กล้าพอ อยากบอกให้ชัดว่ารักเธอแค่ไหน ว่ารักเธอมากมายเท่าไร แต่ก็ไม่รู้เธอคิดยังไงถ้าเธอไม่รัก และฉันจะเสียใจแค่ไหน จะให้ทำใจยังไง ต้องหนีไปไกลแค่ไหนถึง จะทนได้ <coughs> เฮ้ยโบกมือโบกมือโบกมือ
เอามือเอามือ
อ้ายตื่นเต้นจังเลยวันนี้
พอจังเลย
<coughs> อะไรนะ
พอจังเลย
อยากไปให้ไปลองฟังที่ห้องไหมครับ
ได้เหรอ
<coughs> ไม่ปฏิเสธเลยนะเรานะ งั้นเดี๋ยวเนียมว่าเนียมจะไปนอนแล้วอ่ะงั้น ก่อนจะไปนอนแบบอยากฟังเขาพูดอะไรจากพี่ปลายฟ้าได้ไหมครับ
พูดอะไรอ่ะ
บอกบอกรักผมได้ไหมครับ
โอเคครับฝันดีนะครับรักน้องเนมนะครับ
อ้าย ฝันดีแล้วเว้ย โอเคครับงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว add เฟซไปนะ
โอเคครับ
โอเคครับไม่มีท่ากดใจเอาท่านี้ไปก่อน
ครับ
ไปแล้ว
ครับ
แจม แล้วก็หลังจากที่เราคุยกันเสร็จนะเราก็จะมาส่องสาวๆนะครับคือมี TikTok กับ Facebook ใช่ไหมทุกคน บอกเลยว่าคือพี่เนมส่องมาก่อนหน้านี้นะฮะ ทุกคนบอกว่าเอ้ยพี่เนมโคตรเวอร์เลยพี่เนมแบบโคตรเวอร์เลยพี่เนมอะไรของพี่เนมอ่ะคือแบบพี่เนมแบบพี่เวอร์ไปเปล่าแบบถ้าเป็นทรงเขินทรงอะไร <coughs> เดี๋ยวเราไปดู อ่ะ ไม่บินใช่ไหมวะมันไม่บินใช่ไหมเนี่ยถามจริง ขอเถอะนะ ขอเถอะ YouTube บังไว้นิดนึงก็ได้ <laughs> นี่แค่โปรไฟล์ครับทุกคนแค่โปรไฟล์ครับผมกินขาดบอกเลยแค่โปรไฟล์เท่านั้นนะฮะ รับปั๊มแรงฟรีไฟครับผม <coughs>
Oh my God!
หลังจากคือพี่เนมแค่พี่เนมตอนนั้นคือพี่เนมที่พี่เนมเข้ามาดูก่อนเลยพี่เนมดูแค่โปรไฟล์ครับทุกคนเรายังไม่เข้าไปดูอ่า ยังไม่เข้าไปส่องรูปภาพอื่นๆนะฮะเพราะว่า เราจะดูพร้อมกันนั่นเอง <coughs> แล้วพี่เนมจะให้ดูแค่นิดเดียวนะคนใครอยากจะมาดูนะฮะเพิ่มเติมนะผมสามารถเข้ามาพิมพ์ชื่อเฟซค้นหาได้นะครับผมปลายฟ้านะครับไปเราจะเลื่อนมาดูพร้อมกันดีกว่า อืมอืมอืม อืม ขอบังไว้แล้วกัน <laughs> ขอขอเอาอะไรมาปิดไว้นะทุกคนนะเพื่อเราจะได้ไม่ต้องบินกันนะฮะบอกเลยว่า แจมจริง <coughs> เราว่าเอาแค่นี้ดีกว่าทุกคนเอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอใครอยากจะมาดูอีกนะผมปลายฟ้านะ <laughs> เอาเป็นว่า TikTok เดี๋ยวเราจะให้ทุกชมเข้าไปดูเองละกันนะเดี๋ยวพี่เนมจะขึ้นชื่อหรือ ไอ ดี TikTok ให้นะครับผมตึ้งๆนี่ บอกเลยว่า เข้าดูเราเองละกัน